สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นช่วงใหม่ของช่องเราที่จะมาแทนการรวม 3 เรื่องที่พี่ยกเลิกไปนะคะ เนื่องจากเหตุผลบางอย่างที่มีสายดอง พี่ก็เลยคิดว่าอาจจะมีส่วนทำให้ยอดวิวของคลิปปกติของเราอ่ะมันน้อยนะคะ สายดองเขาจะรอดูทีเดียวไง มาเรามาพูดถึงคอนเทนต์ของคลิปนี้กันดีกว่านะคะ เราก็เคยสังเกตกันดีใช่ไหมคะว่าผอ.ในเกม sakuraschoolsimulator เนี่ยแกเดินวนแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วทำไมผอ.ถึงทำแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงเดินหน้าโรงเรียนตลอดทั้งวันเลย ไม่ว่าจะวันไหนที่มาโรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้ตลอด โอเคค่ะ มันอาจจะเป็นการที่เกมเขากำหนดมา แต่ถ้าเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะ เขามีปมอะไรหรือว่าวิตกกังวลอะไรทำไมทำแบบนี้ เราจะมาดูกันเป็นข้อๆ ตามหลักจิตวิทยานะคะ ออกแนวนักสืบนั่นเองค่ะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมนี่คือการเดินนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความวิตกกังวลสูง กลัวว่าจะมีผู้บุกรุกโรงเรียนนะคะ จึงเดินเช็คตลอดเวลาเพื่อความเรียบร้อยต่างๆนั่นเอง และข้อที่2ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกผิดบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น อาจเคยทำอะไรพลาดในเรื่องของความปลอดภัยในอดีตค่ะ ก็เลยหมกมุ่นกับการตรวจตราตลอด และข้อที่3นะคะ เขาอาจเป็นคนที่สมาธิสั้น คนสมาธิสั้นเป็นไง ใครมีเพื่อนสมาธิสั้นบ้าง เป็นคนที่ไม่สามารถนั่งโต๊ะทำงานนานๆได้ค่ะ จะต้องลุกขึ้นมาเดินเพื่อลดความเครียดประมาณนั้นนะคะ ไม่สามารถจดจ่อกับอะไรนานๆได้นั่นเอง เอาเป็นว่าข้อสรุปสั้นๆของเรื่องนี้เลยนะ ใดๆคือผอ.เนี่ยอาจเป็นแค่ NPC ในเกม แต่อย่าลืมนะคะว่าเกมเกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราใช้จินตนาการในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการสวมบทบาทต่างๆ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ ผีมนุษย์ต่างดาว จึงเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะซ่อนความหมายอะไรบางอย่างเอาไว้ ในพฤติกรรมบางอย่างของ NPC ในเกมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วที่โรงเรียนของน้องๆล่ะคะ มีคุณครูหรือว่าผอ.ที่แบบหมกมุ่นอะไรแบบนี้ไหม ลองเม้นมาแบ่งปันกันนะคะ ชอบคลิปแนวจิตวิทยาแบบนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุน และถ้าอยากรู้ว่าในโลกของเกมซากุระเนี่ยมีความเป็นไปได้อะไรอีก กดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆทีละตัวเลย